2เพื่อให้คนพิการได้รับบริการและส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิ ประโยชน์ต่างๆสังคมจะน่าอยู่เสมอภาคกับคนพิการ 3เพื่อให้สังคมเล็งเห็นความสำคัญ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและ ร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับคนพิการ 4 เพื่อ พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านต่างๆของคนพิการผู้ดูแลคนพิการและญาติในแต่ละปี วันนี้เราได้จัดงาน สังคมสร้างสรรค์แบ่งปันให้คนพิการเป็นครั้งที่ 7 ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักคือเราอยากจะมอบถุงยังชีพให้กับคนพิการจำนวน 200 คนณวันร่วมงานวันนี้ และหลังจากนี้ เราจะลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับคนพิการผู้พิการที่ไม่สามารถเข้าร่วมงานและเป็นผู้พิการที่ติดเตียงนะคะจำนวน 400 ถุง โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิพันธนกิจเพื่อการพัฒนาท่านก็ได้มาร่วมงานด้วย และท่านก็สนับสนุนรถในการลงพื้นที่ให้กับทางสมาคมรวมใจคนพิการและ มูลนิธิศรีทรงธรรมมูลนิธิศรีทรงธรรม ศรีทรงธรรมมูลนิธิ
แล้วพี่น้องให้กดเอาเองเลยครับพี่น้องโรงทานสมัยนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นอาหน่อยนะคะอาหน่อยนะคะ
ญาตินะคะขออนุญาต พอดีก็มีบางส่วนที่มาไม่ได้
อาหน่อยนะคะข้าวเปียกเส้นนะคะ
ที่ท่านสนับสนุนทุนการศึกษา
ข้าวเปียกเส้นนะคะ
ท่านขออนุญาตเรียนเชิญ
เครื่องปรุงเตรียมไว้พร้อมนะคะ
เชิญค่ะ
จะมีน้ำของทุกอย่างจะทยอยทยอย
นะคะขออนุญาตไว้ก่อนนะคะถ้าน้ำยังไม่มานะคะกดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญท่านอบตบ้าน
ขึ้นมาให้นะคะ
หมู่3ของเราด้วยนะคะเรียนเชิญนะคะ
เขาจี้พี่น้องเขาจี้ โรงทานเขาจี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นเตรียมพร้อมไว้ค่ะไม่เฮ็ดโรงทานนะคะ
นิดนึงนะคะ
เขาจี้พี่น้อง เขาจี้ขายดีดีไข่เขาจี้
ที่ละคนผู้ให้มันเฮ็ดเขาจี้
ขอจักไม่น้ำเนสัน ขอบคุณมากค่ะนี่อาอ้อยได้แล้วนะคะ นี่เบิ่งดูยังโอ้ย
มาไว้แล้วค่ะเด้อ
เขาจี้นี่ขายดีแต่นายเลยพี่น้องเอ้ย อันนู้นข้าวจีบ้านอะไรคะ
น้องดินจีวัดศรีทรงธรรมค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะมาลงท่านร่วมกันนะคะ
จ้า
เนาะ
ไล่มาหาฉันนี่เด้อ
จ้า <laughs> นี่พี่น้องคุณด้วย อาอ้อยก็ได้แล้วนะคะข้าวจี อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งนะคะ
ขออนุญาตถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตแขกผู้เกียรติเชิญด้านในเด็กนักเรียนยังยืนอยู่ที่เดิมก่อนนะคะลูก เด็กนักเรียนยังยืนอยู่ข้างในนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ถ่ายเพิ่นก่อน
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เบิ่งบรรยากาศน้ำกันนะจ๊ะ
Somebody take for you.
เย้ ถ่ายรูปให้ เจ๊ขอบหน่อยค่ะ อยากให้เจ๊ขอบก็ไปถ่ายรูปด้วยนะคะ เย้
นี่อันนี้ของคนพิการเฮ็ดนะคะ
นะคะเจขอบนี่จะเป็นผู้อุปถัมภ์มาตั้งนานแล้วนะคะเจขอบก็ไม่ทิ้งพวกเราไปไหนนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือคนพิการทำนะคะ นี่ค่ะเป็นฝีมือของคนพิการเฮ็ดค่ะพี่น้อง
ก็จะพยายามหา
นี่จ้ะ
ทุนนะคะ แล้วก็ บอกทางมูลที่
ก็ได้มาเฮ็ดตัวนี้
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธาน
นี่ค่ะ
เอ็กเซค่ะ yes เจขอบ yes เอ็กเซ
อันนี้คือคนพิการทำนะคะ
ผู้ท่านประธานเอ็กเซค่ะ
ชิ้นงามสวยงามมากนะคะ
เนี่ยนะคะท่านเป็นประธานท่านใหม่นะคะท่านก็มาร่วมนะคะและท่านก็ยังบอกนะคะว่า ในปีนี้นะคะหลังจากนี้ท่านจะมอบอีก3มูลค่า 30,000 บาท แล้วก็ลงพื้นที่ให้กับคนพิการเสียงปรบมือให้ท่านนะคะเอ็กเซขับค่ะ นะคะก็อันนี้ก็
สอยดาวพี่น้อง
ผอคะ จับน้องให้นิ่งๆหน่อยค่ะหนูขอภาพสวยๆนิดนึงนะคะโอเคค่ะ นะ
อันนี้เพิ่นสอยดาวด้วยพี่น้อง นี่ของอาอ้อยนะคะอาอ้อย นี่ของอาอ้อยเอามาร่วมสอยดาวน้ำเพิ่นค่ะพี่น้อง
ต้อง บอกว่าน้องๆนะคะเป็นทางด้านออทิสติกนะคะก็จะอยู่ไม่นิ่งนะคะ
สอยดาว
ก็ต้องขอบคุณทางศึกษาพิเศษจังหวัดอุดรธานีนะคะไม่เคยทอดทิ้งเราและก็ท่านผอ.ท่านก็เป็นที่ปรึกษาของทางสมาคมรวมใจคนพิการของเรานะคะท่านก็ส่งนักเรียนมารับทุนกับทางสมาคมนะคะทุกๆปีแล้วก็ร่วมจัดกิจกรรมนะคะ โอเคนะคะ
เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลย จ้า เข้าแถวไปเอาเลย หน่อยหน่อยเธอกินชาเขียวลูกเธอแม่แซ่บแซ่บเธอไม่ได้กินนะ อร่อยมากนะคะ เป็นลูกสาวอัน อาหน่อย มาเฮ็ดรวมน้ำค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังเปิดงานอยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทยอยกันมานะคะ เพิ่นเปิดงานยังบ่แล้วค่ะพี่น้องพุ่น วันนั้นก็เข้าจี้ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ มาหยิบเอาเลยลูก หยิบเอาเลยนะคะ จะเอาอันไหนหยิบเอาเลยค่ะ หยิบเอาเลยนั่น น้ำส้มอะไรหยิบเอาเลยค่ะ หน่อยจะตักเลี่ยงเลี่ยงไว้เพื่อนเลย จ้า เอาเลยค่ะ หยิบเอาเลย หยิบเอาเลย หนูขอ โอ้หนูขอน้ำจากแก้วนะจ๊ะ ซื้อคือเจ้าของนี่แหละฮะมันหวานขึ้นหลายกว่าเก่า น้ำอ้อย <laughs> เอออันนี้น้ำอ้อยนะคะพี่น้อง น้ำอ้อยสดว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นน้ำอ้อยสดนะคะว่ามาเอาอ้อยเติมความหวานให้เจ้าของกันค่ะ เอาอ้อยซื้ออ้อยคือกันได้นี่เติมความหวานเจ้าของกัน มึงดูตอนแรกนึกว่าน้ำอหย่างสีเขียวๆนึกว่าน้ำมัน ดูดิอันนี้กดเองเลยนะคะ กดเองเลย หนูขอเป็นขวดให้เลยฝากได้ หนูสิมีบ่เพิ่นเอาขวดใส่เนี่ย
ขวดน้ำเฮาสิล่ะที่เขากิน
พี่น้องอาหน่อยนะคะ วันนี้อาหน่อยเป็นแม่งานนะคะอาอ้อยเป็นตากล้องนะพี่น้องเพราะว่าอาอ้อยเฮ็ดตะตีหาเรียบร้อยแล้วคนเขาก็จะทยอยมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ลูกหลานมาซอยหมดทุกคน